สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมครับผมเกษตรกาครับผมก็จะเป็นนักรีวิวที่จะนำส่วนนักแคนะครับรีวิวแบบตรงๆนะครับผมวิจารณ์แบบตรงๆนะครับผมดีคือดีแย่คือแย่นะครับผมวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะแล้วบอกต่อนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการสำหรับการรีวิวอนิเมะนะครับผมก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เราหายจากการรีวิวอนิเมะก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะครับผมก็กลับมาหลังจากที่ได้ทำ3ตอนแรกเป็นไงบ้างครับจบไปซีซั่น Winter นะครับผมก็เป็นซีซั่นที่ยาวนานนะของไอการพูดถึง3ตอนแรกของซีซั่น Winter ครับยาวนานมาก20กว่าเรื่องนะครับก็ต้องรอดูว่าการรีวิวในแม่ซีซั่น Winter 33จะมีเรื่องที่ดีแย่แค่ไหนกันนะครับตามนั้นโอเควันนี้อยู่กับการรีวิวอนิเมะนะครับในซีซั่น Fall 2022ครับผมก็จริงๆแล้วก็คือมันก็ทำช้าไปนี่แหละแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีเวลาแล้วก็มีรายการที่ต้องมาแทรกมาก่อนไปทำให้แบบ การรีวิวพวกตัวของอนิเมะอะไรเอ่ยมันอาจจะต้องช้าไปนะครับอันนี้ก็ต้องขอโทษไปจริงนะครับที่จริงก็ที่จริงแล้วมันก็ติดเรื่องของการรีวิวเมะเก่าก่อนใช่ไหมรีวิวเมะเรื่องเก่าที่ผมได้ติดไปก็ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับผมก็จะมารีวิวเมะซีซั่น Fall ให้เสร็จสิ้นในปี 2022 ให้หมดนะครับผมเพราะตอนนี้ก็มีเรื่องที่จบไปแล้วแล้วก็มีเรื่องที่ทำ2 cour ที่มีแบบ24ตอนมีประมาณ2ซีซั่นก็เริ่มจะจบกันแล้วนะครับผมก็เลยจะมาพูดถึงอนิเมะในการรีวิวอนิเมะให้ฟังนะครับผมโอเควันนี้ก็อยู่กับเรื่องแรกนะครับผมของซีซั่น Fall 2022 นะครับผมเปิดศักราชซีซั่น Fall 2022 ด้วยอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมว่าจะเป็นอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับแนว Slice of Life นะครับผม Slice of Life นะครับผมของโซโลพายแจมโซโลที่เรียกได้ว่าใครหลายคนน่าจะชอบกันเพราะว่ามีผลงานที่ถึงแม้จะเป็นผลงานที่เนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ผลงานของตัวของอนิเมะมันมีความใส่ใจแล้วก็มีความที่แบบรู้สึกว่าเรารู้สึกแบบเรารักตัวโซโลดีเพราะว่าความใส่ใจของเขาถึงแม้เนื้อเรื่องจะบางทีจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางเรื่องธรรมดานะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นโซโลที่ใครหลายคนน่าจะชอบแล้วทุกวันนี้นะครับผมก็รอดูว่าผลงานนี้จะเป็นไงนะครับกับเรื่องแนว slice of life ที่เกี่ยวข้องกับสาวมัธยมปลายนะครับทำตัวสบายๆแล้วก็ชอบสัตว์แล้วก็ไม่สนเรื่องเทคโนโลยีนะครับผมแต่ว่าชีวิตและเป้าหมายจนกระทั่งมาเจอกับรุ่นพี่คนนึงนะครับผมที่อยู่ในชมรม DIY นะครับผมแล้วก็ถูกเข้ามาชมรม DIY แล้วก็มีการสร้างเรื่องราวชมรม DIY เรื่องราวของมันจะภาพมันก็เป็นแนวชิลๆสบายๆ Slice of Life นะครับกับการสร้างของ DIY ที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าจับตามองของซีซั่น Fall 2022 อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นแนว original เลยนะครับเรื่องนี้ก็รอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดีแค่ไหนกันครับโอเคก็ไม่เสียเวลาเรามารีวิวเลยครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Do It Yourself ครับผมหรือ Do It Yourself ครับผมโอเค เอาล่ะ ก็ไม่เสียเวลาครับผมเกริ่นนำนะครับผมอย่าลืมบอกพูดผมลืมพูดอย่างหนึ่งนะครับเรื่องนี้ไม่ spoil เนื้อหานะครับเป็นการรีวิวที่ผมไม่ได้ spoil เนื้อหาแล้วผมก็จะพูดให้เป็นโดยรวมทั้งหมดแล้วก็พูดเป็นบทสรุปโดยที่ผมจะพยายามพูดเนื้อหาพูดไม่ spoil เนื้อหาทั้งหมดให้มากที่สุดนะครับประมาณนี้นะครับโอเค กระน่ำนะครับผมในช่วง Fall 2022 อ่ะต้องเรียกว่าเป็นซีซั่นที่อนิเมะน่าสนใจนะมากมายนะครับผมน่าว่าเป็นซีซั่นที่เราก็น่าจะดูอนิเมะสนุกอยู่นะครับผมเพราะว่ามันมีซีซั่นที่มันเป็นปีปรากฏการณ์อย่างเช่นตัวของโบจิหรือล็อกที่อยู่ดีก็กลายเป็นแสงในซีซั่นนั้นแล้วก็มีตัวของเคียนซอมีตัวของอารัสบอสมีเกิดใหม่มันดาบมีเทพในเงา มีซีรีส์อะไรต่างๆมากมายนะครับแต่เรียกได้ว่าอันนี้ซีซั่นก็เรียกว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจแล้วก็เป็นซีซั่นที่ดูสนุกจริงๆนะครับซีซั่นนี้ก็รอดูว่าซีซั่นนี้จะมีอนิเมะที่น่าสนใจแค่ไหนนะครับโอเคเราพูดถึงอนิเมะเรื่องนี้กันนะครับเป็นหนึ่งในนั้นก็คืออนิเมะแนว original ที่ผมรู้สึกสนใจซีรีส์นี้ว่ามันเป็นซีรีส์แนวใช้ soft life ที่มีเรื่องราวที่น่าจะเป็นแนวชีวิตสบายที่น่าสนใจทีเดียวนะครับกับตัวของ Do It Yourself นั่นเองครับผมโอเคก็เป็นแนว original จาก Solo Pi Jam นะครับที่เราจะมาฟังการรีวิวกันนะครับกับเรื่องนี้นะโอเคเรื่องนี้นะครับสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ไหนบ้างก็ต้องพูดก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแบบถูกลิขสิทธิ์ในไทยนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่น่าเศร้านิดนึงนะครับผมที่ไม่มีลิขสิทธิ์ไทยเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ก็คือจริงๆแล้วกระแสไทยค่อนข้างเงียบนะก็รู้สึกเสียดายนิดนึงที่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีเรื่องนี้ก็ไม่มีเก็บไม่มีแบบค่ายลิขสิทธิ์ไทยแต่ว่าถ้าคนอยากดู Do It Yourself ดูได้ที่ตัวของ Crunchyroll นะครับผม Crunchyroll หรือค่ายถูกลิขสิทธิ์ในตัวของฝรั่งทั้งหลายแหละคุณอยากดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์ผมก็แนะนำว่าให้คนดูที่นั่นนะครับผมที่ตัวของ Crunchyroll เท่านั้นน่าจะเหมาะกว่านะครับสำหรับเมะของ Do It Yourself นะครับก็เสียดายไม่มีซับไทยนะไม่มีพากย์ไทยแบบถูกซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์นะมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายแต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยไว้ใจมันก็ไม่ค่อยมีกระแสเท่าไหร่สำหรับเรื่องนี้แล้วก็เข้าใจได้นะครับผมเลยไม่ได้ว่าอะไรขนาดนั้นสำหรับตัวซีรีส์นี้นะครับผมโอเคเรื่องนี้ด้วยนะครับชิโร่ครับลิขสิทธิ์ในไทยก็คุณรอก็รอดูว่าจะมีค่ายไหนเข้าสักวันหนึ่งนะครับว่าคุณรอคอยนะครับโอเคเรื่องนี้นะครับผมก็อย่าลืมพูดอย่างหนึ่งนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามได้นะครับแล้วก็ขอฝากการชมผมก็รายการผมก็จะมีการพูดถึงการรีวิวอะไรไหมหรืออาจจะมีการรีวิวอะไรต่างๆนะคนก็ผมจะพยายามทำคลิปมากที่สุดเพราะว่าเวลาของผมมัน เวลาในการอะไรต่างค่อนข้างจะมีเวลาที่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามพูดได้ถึงมากที่สุดนะครับแล้วก็ขอบคุณมากจริงสำหรับคนที่ติดตามแล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามกันเสมอมาครับผมขอบคุณจริงๆที่คุณติดตามผมขอบคุณจากใจจริงครับผมตามนั้นแล้วก็คนที่ยังไม่ติดตามถ้าคุณชอบรายการผมติดตามผมก็ได้นะครับถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไรกดไลค์ให้กำลังใจก็ได้คอมเมนต์ติๆก็ได้ไม่ว่าอะไรกันครับตามนั้นโอเคเอาละเรื่องความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องในอนิเมะในซีซั่น Fall 2ที่เป็น1ใน6ที่ผมคาดหวังที่สุดนะครับผมก็จะมีเรื่อง รู้สึกว่าผมจะมีตัวของเคียวไคและคาราเซอร์มีทานุกิเคียวไคและคาราเซอร์ทานุกิมีตัวของโบจิ มีตัวของ Do It Yourself มีอะไรอีก เมด เมดแล้วมันมีอะไรอีกวะอีกเรื่องหนึ่ง เมดแล้วมันมีอะไรเรื่องหนึ่งรู้สึกว่าจะมี นั่นไม่ใช่ Chainsaw รู้สึกมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งผมลืมไปแล้วไม่เป็นไรนะครับผมก็ประมาณ5-6เรื่องนะครับผมก็หนึ่งในนั้นก็คือซีรีส์ Do It Yourself นี่แหละที่ผมก็ได้เป็นหนึ่งใน6เรื่องที่ผมนั้นคาดหวังนะครับผมสาเหตุที่ผมคาดหวังก็คือพายแจม <laughs> ตามนั้นเลยเป็นโซโลพายแจมแล้วก็เรื่องของคอนเซ็ปต์อะไรต่างมันมีความน่าสนใจอาจจะเป็นแนวชิลๆสบายๆที่ผมรู้สึกว่าจะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าโอ้น่าจะดูชิลๆสบายได้ดีเลยนะอะไรอย่างนี้นะครับผมสับตัวของซีรีส์แนว slice of life อย่างนี้ที่จริงแล้วแนว slice of life เป็นเรื่องที่แบบผมไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะสับตัวของซีรีส์นี้เพราะว่าเอาตรงแล้วคือเหมือนแนว slice of life ทั่วไปแหละแต่ว่าคอนเซปต์อะไรต่างหรือเรื่องของเรื่องงานภาพลายเส้นต่างๆมันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเฮ้ยผมรู้สึกสนใจกับซีรีส์นี้จริงๆนะครับผมสับตัวของ Do It Yourself นะผมเลยเป็นเรื่องที่ ก็น่าจะคาดหวังนะครับสับตัวของอนิเมะเรื่องนี้นะครับโอเค เอาล่ะกับตัวของโซโลก็จะเป็นโซโลพายแจมซึ่งก็ผลงานในซีซั่น Winter 2023ก็จะมีตัวของคุโบซังนะคุณหน้าคุ้นตานะครับผมก็ผลงานคุโบซังนะโอเคส่วนผลงานของ Do It Yourself จะเป็นผลงานในซีซั่น Fall 2022 ที่เรียกได้ว่ากลับมาในรอบ1ปีหลังจากทำงานกิโชโจนะครับผมซึ่งเป็นผลงานที่เรียกได้ว่าดีมากในปี 2021 อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ผลงานเก่าๆเช่นตัวของโทว่าวันจันทร์นะครับโทว่า on Monday วันจันทร์ดึง มีตัวของเกมเมอร์นะครับซีรีส์แนวหญิงเล่นเกมอะไรสักอย่างแล้วก็จัดวิเคราะห์นะซีรีส์ที่ลายเส้นเดียวกันกับโทวะ on Monday นะครับผมแล้วก็มีตัวของกิฟเนี่ยทายกายาสกิอสูรนะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่เนื้อเรื่องเอาตรงคือ <laughs> หายใจเลยมึงอะไรก็ไม่รู้ว่าใส่หัวเลยแต่แบบเรื่องของงานภาพอันนี้ผมก็ต้องชื่นชมตัวของพายแจมจริงว่ามันเขาทำงานภาพได้แบบ ก็ยอมรับตรงว่ามันดีนะครับผมตามนั้นโอเคโซโลพายแจมมันเป็นโซโลที่ก็ต้องยอมรับตรงครับผมเรื่องงานภาพเรื่องอะไรต่างๆเป็นโซโลที่แบบมันดีอยู่แล้วอ่ะมันเป็นโซโลที่แบบมันคุณภาพมันอะไรต่างๆก็รอดูเรื่องของงานภาพ Do It Yourself จะเป็นไงแต่ดูใน trailer ผมก็บอกว่าโอ้โห งานภาพเรื่องนี้เขาน่าจะทำลายเส้นให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นลายเส้นที่ผมรู้สึกว่าน่าจับตามองจริงก็ต้องรอดูว่าผมจะพูดถึงงานภาพเรื่องนี้เป็นลักษณะไงนะครับตามนั้นโอเคส่วนตัวของผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับคือตัวของโยเนดะนะครับคาซึฮิโร่นะครับจากซีรีส์โครุสุปป่วนกับกบสันหน้าตายนะครับ2007 2008กิฟเนี่ยสกายาสนิทโซนแล้วก็ผลงานล่าสุดของเขาก็คือคายกิโชโจครับผมก็เป็นผลงานกำกับล่าสุดของเขานะส่วนคนเขียนบทนะครับผมฟูเดยาสึคัตสึยุกินะครับผมก็จะเป็นผู้กำกับที่ต้องเป็นคนเขียนบทที่ ทำงานดีแย่แบบปนกันไปแต่ว่าผลงานที่เราน่าจะรู้จักกันดีตัวของ Black Clover โชโจสึเรียวโคนะครับผมไอสองสาววาซิโร่แหละซึ่งเป็นซีรีส์ผมชอบมากจองมาจากโลกอวสานเชิญทั้งสองภาคนะครับผมจะชิ้นดับคิกทั้งสองภาคเกิดมาเป็นสลาม3ภาคนะครับผม3ภาคเลยอิโรมาคุงนะครับผมทั้ง3ภาคแล้วก็ภาคล่าสุดของซีซั่น 4ด้วยเอสกุเลเวอร์เลเวลสายคืนนะครับมาโจโนทับบิทับบิแล้วก็การล่าแค้นของบุก้าไซฮิลนะครับผมแล้วก็มีตัวของอะไรของล็อกภาคล่าสุดด้วยภาค2แล้วก็ภาคล่าสุดด้วยนะครับภาคแรกล่าสุดลินาเดลแล้วก็ในซีซั่นนี้นะครับผมเขาได้เขียนบท3เรื่องนั่นก็คือเกี๊ยวป่วนก้นหานะฟุตโกโกนองกิวแล้วก็ตัวของฮิโรมาคุงภาคที่3นั่นเองครับผมก็ ก็อาจจะแอบหวั่นๆนิดนึงสำหรับตัวของคนเขียนบทเพราะว่าคนเขียนบทก็เขียนบท3เรื่อง <laughs> คือเข้าใจใช่ไหมครับผมสำหรับคนที่คุณไม่เข้าใจว่าทำไมคนเขียนบท3เรื่องถึงเป็นกมลจันทร์มันมีกรณีนี้แหละครับผมคือ คนที่เขาเขียนบทมากกว่า2หรือ3เรื่องอะส่วนใหญ่อะมันจะออกมาไม่ดีมันจะมีบางเรื่องที่แบบโอ้ดีไปเลยอีกบางเรื่องคือแบบชิบหายแล้วกู <laughs> แหละคือแบบมันจะเป็นอย่างนั้นจริงเว้ยคือคุณอย่ามันหวั่นเลยแต่ว่าอันนี้แหละเคยใครที่ดูมาแล้วคุณน่าจะรู้ก็ดีว่าเขาจะไปทุ่มเรื่องไหนที่สุดนะครับผมแต่ว่าเขียนบท3เรื่องก็เป็นเรื่องที่หวั่นๆนิดนึงแต่ว่าผู้กำกับมันมีศักยภาพของการเขียนแนวว่าหญิงๆน่ารักน่ารักมาแล้วแต่เลยเป็นซีรีส์ที่แบบว่าการกำกับน่าจะน่าสนใจได้แต่คนเขียนบทก็ต้องหวั่นนิดนึงเพราะทำ3เรื่องนะครับ <laughs> ตามนั้นโอเคก็ความคาดหวังของผมผมก็พูดไปแล้วว่า1ใน6เรื่องที่ผมคาดหวังแต่อาจจะแอบมันวันนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแนว slice of life ก็เลยไม่ได้หวังเยอะแล้วก็คนเขียนบทที่โอ้โหเขียนบท3เรื่องเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะนะครับผมตามนั้นโอเคเอาละก็ไม่เสียเวลาครับผมเราพูดถึงความรู้สึกหลังจากชมนะครับไม่ spoil เนื้อหานะครับ12 ตอนของซีรีส์ Do It Yourself นะครับพอมาถึงผมเรียกอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมถึงกลายไม่ตั้งชื่อว่า Do It Yourself เลยเรียกมัน DIY Do It Yourself หรือเรียกเป็นชื่อไทยก็คือช่วยตัวเองนะครับเป็นอนิเมะที่หญิงหญิงจะช่วยตัวเองด้วยกันนะครับผม <laughs> เอาไม่เรียกมันสองแง่สองงามจะเลยคือผู้หญิงมาช่วยตัวเองในการทำ DIY ในการทำสิ่งของอะไรตามเลยเป็นการช่วยตัวเอง เก็ตใช่ไหมโอเคคืออนิเมะช่วยตัวเองนะครับผมตามนั้นอนิเมะช่วยตัวเองก็ <laughs> Do It Yourself นะครับผมจะเป็นอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะครับเซราฟุนะครับผมสาวมัธยมปลายชื่อที่ทำตัวสบายๆนะครับไม่สนเรื่องรอบตัวซุ่มซ่ามเจ็บตัวง่ายความประมาทชอบสัตว์และไม่สนเรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่นะครับผมใช้ชีวิตแบบไร้เป้าหมายและไม่ค่อยสนิทกับใครจนมาพบกับรุ่นพี่อย่างโซคุเล่ที่ช่วยซ่อมจักรยานให้เมื่อตามไปขอบคุณที่หลังโรงเรียนแล้วพบว่าชมรมขาดสมาชิกเธอจึงถูกชวนชมรม DIY นะครับจนได้สร้างเฟอร์นิเจอร์และสิ่งของ DIY ด้วยตนเองครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้สำหรับตัวของ Do It Yourself เข้าใจใช่ไหมครับผมถึงเรียกว่า Yourself นะครับเพราะว่าชื่อ Self นั่นแหละ <laughs> ครับผมตามนั้นโอเค Self คือตัวหลักของซีรีส์นี้นะครับผมแล้วจะมีตัวละครเสริมแล้วก็ตัวละครที่น่าจะเป็นคู่เกย์นะครับผมคู่เกย์ก็คือตัวของมิคุแล้วก็มีตัวละครเสริมเช่นตัวของเรทาคุมิ โจชุโกะนะครับผมหรือ โจชุโกะนะครับผมจูเลียนั่นแหละแล้วก็ตัวของโคกิโคโกเรนะครับเซเอะนะครับผมหรือชินะครับผมชินั่นแหละก็ แต่ละคนจะมีลักษณะต่างกันนะครับผมสำหรับตัวของซีรีส์เรื่องนี้สำหรับด้าน character นะครับผมก็ เรื่องราวของซีรีส์ Do It Yourself เอาตรงคือมันไม่มีอะไรขนาดนั้นเราต้องพูดง่ายๆนะครับผมมันก็คือเรื่องราวแนวชิลๆสบายกับแก๊ง กิวแก๊งชมรมสร้าง DIY นะครับผมก็เป็นการสร้าง DIY มีเรื่องราวของมิตรภาพในการ สร้างฟื้นฟู DIY แล้วก็มีการสร้างเรื่องราวความสัมพันธ์อะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันนะครับในหลายๆส่วนนะแต่เราพูดถึงด้านที่ดีอย่างหนึ่งของซีรีส์ Do It Yourself ก่อนนะครับผมก็คือตัวของ งานแอนิเมชัน นั่นแหละครับคือสิ่งที่ดีมากนะครับผมพายแจมทำงานเรื่องนี้ได้สุดตีน ผมพูดง่ายๆเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พายแจมอะทำงานน่าจะงานแอนิเมชันน่าจะทุ่มเรื่องของลายเส้นที่สุดแล้ว เพราะว่าคนสังเกตงานของ Do It Yourself นะครับผมงานของ Do It Yourself จะเป็นงานที่เรียกได้ว่าเป็นงานที่เล่นลายเส้นเรื่องของงานแสงกับสีแล้วก็เรื่องของไอเรื่องของแสงไอสีเนี่ยแหละเรื่องของการสีที่มันจะดูจางแต่อะไรก็ตามแต่มันเป็นงานที่ว่ามันดูมีความชิลๆสบายแล้วก็งานมันดูมีความเอกลักษณ์งานมัน art อะเรื่องนี้คือสามารถทำเป็นงาน art ใช่แล้วก็มีซีนแอนิเมชันซีนหนึ่งที่เป็นซีนที่แบบว่าโอ้โหพายแจมคุณเอาตรงคือซีนนั้นเป็นซีนที่แบบมันไม่จำเป็นต้องมีไอ แบบไออะไรงานภาพในตัวไอ rotoscoping ก็ได้อะไองานภาพที่แบบไอเอาคนจริงมาวาดแหละมึงไม่ต้องทำอย่างไรก็ได้แต่ว่ามันซีนนั้นเป็นซีนที่บอกว่า oh my god ทำไมงานคุณมันดีอย่างนี้คือนี่คือสิ่งที่ต้องชื่นชมนะคือแม้ว่างานแอนิเมชันมันจะไม่ได้ขนาดนั้นต้องพูดก่อนงานแอนิเมชันไม่ใช่แบบ งานแม่งถึงขั้นแบบโอ้โหลื่นไหลงานแม่งโหสั่นและเสียงเล่นเล่นเต็มฉากเต็มที่อะไรตามแต่งานมันดีจริงๆนะโดยเฉพาะ art style art style character design ก็สร้างมาน่ารักนะโดยเฉพาะเซเลฟูน่ารัก เซเลฟูนะครับน่ารักแล้วตัวละครอื่นอาจจะชอบโดยเฉพาะ มีเด็กคนหนึ่งอ่ะชอบชินะครับไม่บอกว่าใครอ่ะมันเดี๋ยวมันก็มาคอมเมนต์เองแหละนะครับผมโอเค เอาล่ะก็เรื่องนี้นะครับผม character design ผมก็ อาจต้องพูดหน่อยนะไอ้เรื่องของ character design อันนี้ผมยกเรื่องของยกสิ่งที่ชมมาก่อนผมเลยพูดถึงด้านของงานแอนิเมชันก่อนก็คือตัวของ character design คนออกแบบเรื่องนี้คือตัวของมาซุโอะโยสุเกะนะครับซึ่งเป็น character design Black Shooter ยามาโนะซูโรเมะสาวปีนเขาเนี่ยซึ่งเป็นสาวปีนเขาเนี่ยจะ มีอนิเมะในภาคล่าสุดก็คือซีซั่น 4 ของซีรีส์เดียวกัน Do It Yourself แหละแล้วก็ไดนามาเซอร์ซีโร่โกนะครับผมโอเคก็เป็น character design เรื่องนี้ก็สร้าง character design มาน่ารักเลยแหละโดยเฉพาะผลงานใหญ่อย่างยามาโนะซูซูเมะนะครับผมตามนั้นโอเค ก็งานแอนิเมชันก็เหมือนไปครั้งนี้ครับผมงานดีจริงอันนี้ยอมรับนะครับผมงานแบบน่ารักงานสไตล์น่ารักงานสไตล์ชิลๆสบายนะครับสร้างมาน่ารักนะโอเคส่วนด้านของเนื้อเรื่องอันนี้ก็ต้องพูดก่อนว่าเนื้อเรื่องของมันก็เอาตรงๆครับผมมันไม่มีอะไรขนาดนั้นมันคือเรื่องเล่าของการสร้างความสัมพันธ์หรือเรื่องเล่ากับแบบว่าชมไอ้ผู้หญิงมันทำอะไรน่ารักอะไรกันมาสร้างเฟอร์นิเจอร์มาสร้างสิ่งของ DIY เป็นสร้างความสัมพันธ์เป็นสร้างมิตรภาพกันมันคือเรื่องราวประมาณนี้นะครับผมสำหรับซีรีส์ของ Do It Yourself มันเลยไม่มีอะไรพูดถึงมากเท่าไหร่สำหรับการรีวิวของด้าน story เพราะมันแนวชิลๆสบายดูเอาน่ารักอะไรตามแต่สิ่งที่ก็ต้องชื่นชมด้านของเรื่องนี้ก็คือ มันทำในเรื่องมาชิลๆสบายได้โอเคนะอันนี้ก็ต้องพูดก่อนถึงแม้ว่าจะมีคอนเซปต์ DIY ที่ก็ต้องเป็นข้อเสียส่วนหนึ่งก็คือมันไม่ได้มีความเป็น DIY มากขนาดนั้นเท่าไหร่แต่มันก็มีเป็นคอนเซปต์ในการ DIY แต่เข้าใจอยู่ที่ถึงไม่ถึงแบบสร้างให้มันมีความ DIY เพราะมันมีการโปรโมทสินค้าซีรีส์นี้ผมพูดมาก่อนว่าซีรีส์นี้มีการระดมมีการเอาได้เงินทุนมาจากคนผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับผม DIY ในที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นมาเป็นคนลงทุนด้วยก็เลยทำให้แบบมีสินค้ามีโปรโมทอะไรก็ตามนะซึ่งอันนี้ต้องที่ชมก่อนว่าการตลาดเขานี่เอาเรื่องนะโดยเฉพาะตัวของ Do It Yourself เนี่ยที่บอกว่าขายชาขายแก้วหรือแม้กระทั่งบูเลนะครับผมถ้าคุณซื้อซีดีของเราเราจะแถมกล่องเอาไว้ใส่ของด้วยจริง คนไปดูทวิตเตอร์ครับผม Do It Yourself น่ะเขาขายของเว้ยแล้วเขาทำกล่องไม้ที่ใช้งานได้จริง ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งมากเว้ยคือแบบเฮ้ยมันเคยมีถามว่ามันเคยมีอะไรแบบการขาย Blu-ray ที่มันแปลกอย่างนี้ในวงการอะไรไหมมันก็เคยมีแต่ DIY ถึงเป็นอะไรที่มันแปลกตามากเพราะว่าคุณบ้าอะไรคุณมาขายงานช่างอ่ะดีดีไม่ดีเดี๋ยวนะคนโบจีขายแพ็กเกจใหม่เว้ยคุณซื้อ Blu-ray ได้กีตาร์ฟรีหนึ่งตัว <laughs> ราคาประมาณกี่แสนไม่รู้อ่ะตอนนั้นอ่ะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะมีได้แต่ DIY มันมีจริงแต่ราคาก็เอาราคาก็น่าจะสูงกว่าแผ่น Blu-ray ปกติอะไรเพราะว่ามันแถมกล่องมาด้วยใช่ไหมกล่องอุปกรณ์ DIY Do It Yourself เขียนไว้เลย Do It Yourself แล้วก็ทำเป็นกล่องทำกล่องจริงนะซึ่งเป็นการตลาดที่บอกว่ามันเจ๋งดีแต่มันก็ลงทุนแบบโอ้โหก็มันก็คือเอามันก็ลงทุนแบบว่ามันมีเงินทุนจากไอตัวของบริษัทที่สร้าง DIY ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นมาแล้วไงนะครับผมเข้าใจใช่ไหมโอเคตามนั้นส่วนด้านของเนื้อเรื่องนะครับผมก็ พูดง่ายๆคือมันก็เป็นแนว slice of life ที่เนื้อเรื่องมันมีสิ่งที่สำคัญอยู่แต่มันอาจจะเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างน่าเบื่อสำหรับใครหลายคนเพราะว่าเอาตรงคือ slice of life อ่ะถ้าไม่มีมิติของการเล่นมุกด้วยมันจะเป็นซีรีส์ที่มันก็คือแนวชิลๆที่น่าเบื่อไปเลยเพราะเอาตรงนะครับผมซีรีส์ที่มันมีแค่ slice of life อย่างเดียวอ่ะมันจะ ชิลๆเกินไปget ใช่ไหมชิลๆเกินไปเพราะว่านั่นอ่ะ slice of life อ่ะจุดที่ต้องมีคือหนึ่งความน่ารักสองมุกและเรื่องราวของแนวความเป็น slice of life ซึ่งเรื่องนี้มันถูกสองอย่างแล้วความน่ารักกับเรื่องราวความ slice of life แต่สิ่งหนึ่งคือเรื่องนี้ขาดมุก เรื่องนี้ขาดเสน่ห์ในการเล่นความน่ารักอะไรต่างเกี่ยวข้องกับมุกไม่ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มันดูเอาความน่ารักกับความ slice of life กับการสร้าง DIY เฉยๆครับนี่แหละคือข้อเสียของ Do It Yourself ส่วนแรกก็คือเรื่องของมุกมันทำให้แบบ มันอาจจะสู้แนว slice of life ในซีซั่นนี้เรื่องอื่นๆมันไม่ค่อยได้เพราะว่าเรื่องของมุกมันไม่ได้มีมิติขนาดนั้นในการเล่นทำให้แบบอาจจะมีซีนที่ น่าเบื่อซีนที่ไม่ดีอะไรขนาดนั้นอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าซีรีส์ Do It Yourself มันนำเสนออย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าสิ่งที่ Do It Yourself อ่ะที่ผมชอบก็คือเรื่องราวของตัวละครที่ยอมรับตรงก็ผมถึงแม้จะเป็นจุดเสียด้านหนึ่งคือตัวละครมันไม่ได้มีเสน่ห์ให้พูดถึงในเรื่องขนาดนั้นเพราะว่าในเรื่องของแต่ตัวละครมันมาตอนเดียวจบนะเพราะว่าในเรื่องของ Do It Yourself มันจะเป็นเน้นที่2คนก็คือเซราฟุกับมิคุส่วนใหญ่ส่วนที่เหลือก็คือ เรารู้ว่าคนนี้เป็นยังไงเรารู้คนนี้เป็นไงก็สามารถ ก็ประมาณว่าคนนี้เป็นไงแล้วก็จบตอนเดียวตอนเดียวแล้วก็มีเรื่องราวอาจจะมีการเกิดแบบนิสัยตัวละครเรื่องนี้เป็นไงคือง่ายๆคือในช่วงแรกๆของ Do It Yourself จะเป็นการที่เอาตัวละครในชมรมเอาตัวละครมาใส่เพิ่มชมรมมากขึ้นโดยเฉพาะตัวของเล ทาคุมิตัวของเลมันหัวหน้าชมรมโอเคทาคุมิหรือตัวของจูเลียคุยเซอร์เบที่8นะครับผมไม่รู้ไม่ชื่อยาวขนาดนั้นก็ลองไปหาดูอ่านแล้วกัน ชิอะไรเงี้ยหรือตัวของมิคุทำไมถึงมันเข้า Do It Yourself อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องราวแต่ละคนที่ก็มีเรื่องราวชีวิตสบายเรื่องราวที่บอกความเป็นมาของพวกเขาคือไงทำไมเป็นอยู่ที่นี่อะไรได้แล้วก็เป็นซีรีส์ที่แบบในช่วงที่มีการแนะนำตัวละครมันเป็นซีรีส์ที่ดูชิลแต่ว่าพอรวมกันปุ๊บว่ามันเป็นซีรีส์ที่มันแบบ มันก็มีดาบสองคมนี้ก็คือพอรวมกันปุ๊บอะไอการดำเนินเรื่องที่มันทำให้รู้สึกว่าเราอินกับเรื่องราวของความเป็น DIY มันไม่ได้ขนาดนั้นอันนี้เข้าใจนะเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้ซีรีส์ Do It Yourself มันสามารถให้คนดูต่อได้ก็คือเรื่องราวของสองคนที่มีความเกย์เช่นเรื่องราวของเซราฟุกับมิกุที่มีเรื่องราวความสัมพันธ์ในด้านที่แบบว่าเป็นเพื่อนรักกันแต่อยู่ดีๆก็แบบว่าไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าตัวของเซราฟุมันเป็นคนที่แบบโอ้ไม่อยากคิดเลยแต่ว่าตัวของมิคุก็เป็นเพื่อนที่แบบแต่ว่าก็ไม่ค่อยคุยเลยแต่สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็รู้สึกว่าเรามีความเป็นเพื่อนและมีความเป็นมิตรภาพกันนี่คือซีรีส์ที่ Do It Yourself นำเสนอและเป็นส่วนที่ดีเฉพาะแบบมันจะมีซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากก็คือซีนการให้กำลังใจกันอะแล้วมันเป็นซีนที่บอกว่ามันเป็นซีนที่ impact ดีเพราะว่าอย่าถอยเว้ยถึงแม้จะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ต้องอย่าถอยนั่นมันคือเป็นสิ่งที่แบบผมชอบมากกับเรื่องราวสองคนนี้แต่ว่าที่เหลือมันก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นสำหรับตัวของซีรีส์ Do It Yourself มันก็เรื่องราวการสร้างมิตรภาพที่ ผมก็ไม่รู้นะ Do It Yourself อาจจะมีภาค2หรือเปล่าเพราะว่ายอดขายอะไรต่างมันก็ ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องของกระแสอะไรต่างก็ต้องรอดูในอนาคตว่าจะสามารถแบบให้เรื่องนี้เป็นที่รู้จักกันขึ้นมาไหมเพราะว่าตอนนี้คือสตรีมมิ่งในต่างประเทศมันมีแค่ที่เดียวอะแล้วสตรีมมิ่งในเอเชียมันไม่ได้ขนาดนั้นอะผมรู้สึกว่าซีรีส์ DIY น่าจะจบแค่ภาคนี้นะครับถ้าทางภาค2ก็ดีเหมือนกันนะจะดูความชิลสบายแต่ว่าสุดท้ายแล้วซีรีส์ Do It Yourself มันเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันแค่มีความสบายที่โอเคอะแต่ด้านเนื้อเรื่องหรือด้านที่แบบเรารู้สึกอินกับความเป็นแนวน่ารักหรือความสัมพันธ์หรือความผูกพันอะไรต่างรู้สึกว่ามันอาจจะทำได้ไม่ดีขนาดนั้นแต่เป็นซีรีส์แนวสไลด์ที่มันโอเคจริงแต่อาจจะน่าเบื่อสำหรับคนเพราะว่ามิติของการยิงมุกมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมตามนั้นโอเค ส่วนเรื่องของงาน sound ประกอบนะแอนิเมชันผมพูดไปแล้วนะส่วนเรื่องของ sound ประกอบนะครับผมเราจะพูดถึงนักพากย์แล้วก็ sound ประกอบแล้วก็เพลงเปิดปิดนะครับผม นักพากย์นะครับผมเซราฟุนะครับโดยตัวของเออะไรกิโคโนมินะครับอามิคุนะครับผมอามิคุขอไปอิจิโนสะคณะนะครับผมคณะนี่แหละ <laughs> เลนะครับผมจะเฉินหน้าชมรมเดวายสกุระอายาเนะครับผมทาคุมินะครับผมวากิอสุมินะครับผม จูเลียอายุ11ที่8หรือโจของโจจุโกะนะครับโดยตัวของเอมารินิจิโกะครับผมอาชินะครับผมทาเคชิคารินนะครับเราจะมีตัวละครเสริมก็คืออาจารย์ของโรงเรียนนะครับผมฮารุโกะคาชิยุมินะครับแล้วก็แม่ของเซราฟูนะครับผมดีนะครับโดยตัวของฮิโนดะคิกุโกะครับผมดีจริงนะโอเคก็นักพากย์ ได้ดีหมดอันนี้พูดก่อนว่าไม่มีนักพากย์คนไหนที่พากย์แบบไม่มีปัญหาเรื่องเสียงไม่มีปัญหาเรื่องเดี๋ยวพากย์ได้แสบแก้วหูอะไรต่างมันดีทุกตัวละครนะครับอันนี้ยอมรับตรงนะครับส่วนเพลงเปิดมันปิดนะครับผมเพลงเปิดคือโอกิโดกิไอเดียโวโยริโรคุโดยโตของเกยจูดีบุครับผมก็วง DIY แหละชมรม DIY นะครับผมตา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 ครับผมเพลงน่ารักมาก <laughs> เพลงน่ารักมากครับผมเพลงมันฟังเพลินมากเลยนะเพลงนี้ก็แนะนำให้คุณลองไปฟังดูว่าเพลงน่ารักมากจริงๆนะส่วนเพลงปิดนะครับผมชิซุกุฮานาชิโดยโตของซีรฟูและมิโคแหละคู่เกย์ร้องเพลงด้วยกัน เอาตรงนะสองคนเนี่ยเซราฟูกับมิคุเนี่ยคือแบบเป็นแบบคู่ที่พิกซีวาดเยอะสุดนะเพราะคู่หลักอยู่แล้วแล้วพาดแบบโอ้โหโคตรดีนะครับผมอันนี้เอาแล้ว <laughs> โอเคกลับมาเพลงปิด เพลงปิดร้องด้วยความน่ารักจะพูดก่อนคือเพลงมันยังชิวๆสบายแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าผมอาจจะชอบเพลงเปิดของซีรีส์นี้มากกว่านะครับสำหรับตัวของ DIY นะครับผมโอเค ก็เรื่องของ sound ประกอบนะครับ sound ประกอบเรื่องนี้ก็คือคนทำโดยตัวของสกาดาเรเฮนครับจากซีรีส์เรนี่เดอะสไปเกมเนี่ยกายสกิลสุดแล้วก็ D4DJ นะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าภาค2ไอ้ภาคล่าสุดเขาจะทำไหมนะ sound ประกอบเรื่องนี้ คือ sound ประกอบมันไม่ได้ออกมาอันนี้ผมพูดก่อนนะว่า sound ประกอบเรื่องนี้ผมไม่ได้เอาเวอร์ชันเต็มเอาเวอร์ชันทุกเพลงมาฟังนะครับผมแต่ว่า เรื่องนี้ sound ประกอบผมพูดก่อนว่ามันคือ sound ประกอบแนวชิลๆสบายๆที่ถ้า sound ประกอบเรื่องนี้ปล่อยมาเมื่อไหร่นะปล่อยมาให้ผมรู้สึกว่าผมเอามาดูเอามาฟังได้นะผมจะเอามาใช้ใน sound ประกอบบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคลิปอะไรต่างๆคลิปที่มันเป็นแบบชิลๆสบายๆสมมติแบบ คือสมมติผมไปท่องเที่ยวหรือไปอะไรต่างอาจจะใช้ sound ประกอบ Do Yourself อะไรเงี้ยเพราะว่า sound ประกอบมันเหมาะกับเป็น sound ประกอบแนวชิลๆสบายเป็นแนวที่ใส่เอาไว้ใน vlog ไอ vlog ไอ vlog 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 ไอ vlog การถ่ายคลิปท่องเที่ยวดีมากเหมือนกรณีอย่าง Yuru Camp นั่นแหละ คือ sound ประกอบ Yuru Camp มันดีจริงนะแต่ว่า sound ประกอบอันนี้อาจจะไม่ดีเท่า Yuru Camp แต่ว่าเป็น sound ประกอบที่มันแบบมันฟังเพลินๆอ่ะมันฟังเพลินๆมันสบายมันเข้ากับความเป็น Do Yourself ได้ดีแต่มันก็ไม่ได้เป็น sound ประกอบที่โอ้ถึงขั้นแบบดีที่สุดในปี 2022 ขนาดนั้นแต่เป็น sound ประกอบที่มันเอามาใช้ในพวกไอคลิปประกอบวิดีโอคลิปอะไรต่างได้ดีจริงอันนี้ยอมรับผมอันนี้ยอมรับตรงให้คุณลองไปฟัง sound ประกอบ Do Yourself ผมก็บอกตรงครับผมว่าสามารถเอาไปใช้คลิปอะไรต่างได้ดีจริงนะยกเว้นจะโดนคุณโดนจะโดนลิขสิทธิ์นะโอเคครับผมก็ sound ประกอบเรื่องนี้ดีนะสรุปง่ายๆนะครับแต่มันก็ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหดีเยี่ยมขนาดนั้นโอเคเรามาสรุปคะแนนของซีรีส์ Do It Yourself หรือ Do It Yourself หรือซีรีส์ช่วยตัวเอง Yourself นะครับผมตามนั้นซีรีส์ของสาวๆช่วยตัวเองด้วยกันนะครับผมโอเค สองอย่างสองงานไปแล้ว Do It Yourself นะครับผมเป็นซีรีส์แนว slice of life นะครับจากมังงะจาก ไพเป็นซีรีส์ slice of life original ที่ไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีมังงะมาก่อนนี่คือ original จากโซโลพายแจมนะครับผมก็ซีรีส์นี้นะครับผมบทสรุปมันเมื่อกี้ขอไปเลยนะบทสรุปนะครับผมของซีรีส์ Yourself ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์แนว slice of life ที่โอเค แต่ข้อเสียของมันคือความน่าสนใจของซีรีส์นี้มันไม่ได้มีขนาดนั้นนอกจากช่วงต้นของเรื่องเนี่ยแหละครับคือปัญหาซีรีส์ Yourself เพราะว่ามันแยกตัวกันแล้วมันมีเนื้อหาของแต่ละคนที่มีความน่าสนใจ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือพอรวมกันปุ๊บอ่ะมันเลยเป็นแบบสองคนเลยว่าคุณไม่ได้นำเสนอให้มันมีความเป็น Do Yourself หรือมีความที่บอกว่าเป็นเรื่องราวที่แบบผู้หญิงทำอะไรแล้วกันแล้วรู้สึกดูเพลินขนาดนั้นเพราะว่ามันมีขาดความมุกเสน่ห์เรื่องของมุก หรือเนื้อเรื่องน่าสนใจขนาดนั้น แต่ว่าก็เป็นซีรีส์ที่ยอมรับตรงครับผมว่าเป็นซีรีส์ที่มันโอเคจริงนะ ถึงแม้ว่าจะมีข้อเสียที่ทำให้หลายคนอาจจะไม่ชอบซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่ามันน่าเบื่อเกินไปหน่อยกับความเป็นแนว slice of life เรื่องนี้นะครับผมโอเคก็เรื่องนี้ Do Yourself เป็นซีรีส์ที่โอเค แต่มันมีอะไรที่ควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ครับผมมันไม่ได้ซีรีส์ที่น่าเบื่อขนาดนั้นแต่มันอาจจะน่าเบื่อบางส่วนนี้พูดตรงแต่ว่ามันเป็นซีรีส์ที่โอเคจริงครับโอเค Do Yourself ครับผมผมให้ที่ 6 คะแนนครับตามนั้น 6 เต็ม 10 นะครับสำหรับตัวซีรีส์นี้สาเหตุที่ผมให้คะแนนในเกณฑ์ที่โอเคสำหรับผมมาอันนี้ผมยังไม่เทียบกับเกณฑ์คนอื่นนะแต่เกณฑ์ 6 เป็นเกณฑ์ที่อยู่ในระดับที่โอเค 7 คือ good 8 very good 9 คือ great 10 masterpiece อันนี้ของผม 5 คือ mid แล้วล่ะ 4 คือ bad ประมาณนี้นะครับ 6 คือเกณฑ์โอเคนะสาเหตุที่ผมให้ 6 คะแนนเพราะว่าซีรีส์นี้ยังเป็นซีรีส์ที่ มันโอเคดีนะมันเป็นซีรีส์ที่มันดูเพลินในเรื่องของความรักมันจุดที่ดีมันก็มีเนื้อเรื่องตรงส่วนที่แบบไอ้เรื่องราวความสัมพันธ์เรื่องราวความสัมพันธ์เดียวไว้เรื่องราวของสองคนเรื่องราวของแต่ละตัวละครที่มันสามารถดีแต่ข้อเสียของมันคือเสน่ห์ของการยิงมุกอะไรต่างมันไม่สามารถให้ซีรีส์แนว slice เรื่องนี้มันดีขึ้นได้มันดีแค่มีความน่ารักหรือมันดีที่มันเป็นแนว slice of life ชิลๆแต่เสน่ห์เรื่องของการยิงมุกหรือการทำเรื่องที่มันรู้สึกแบบเราอินกับความเป็น Do It Yourself ไม่ได้ขนาดนั้นถ้าสมมติคุณมีภาคต่อก็ขอให้ทำในส่วนนี้ให้ดีกว่านี้ครับแต่ตอนนี้คือมันยังขาดองค์ประกอบที่ทำให้ซีรีส์นี้เป็นแนว slice ที่ดีได้ยังต้องพัฒนาอีกเยอะบางคนนะครับผมก็เป็นซีรีส์ขายของที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่โอเคจริงนะครับสำหรับตัวของ Do It Yourself ก็คะแนนที่ผมจะให้นะสุดท้าย Do It Yourself ผมให้ที่6เต็ม10นั่นเองครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการรีวิวอนิเมะใน episode นี้นะครับผมกับรายการเดินเรื่องมาต่อนะครับถ้าชอบเลยตามด้วยแล้วก็ขอฝากการชมนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องนั้นก็ต้องรอดูกันครับผมกับการรีวิวอนิเมะในซีซั่น Fall 2022 ครับผมโอเคสวัสดีก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย see you.